สวัสดีครับสำหรับองค์นี้นะฮะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่จักรพรรดินะฮะ เป็นพระสมเด็จที่อยู่ในกลุ่ม บางขุนพรหมนะฮะด้านหลังมีรอยปั๊มตาวัดถือว่าเป็นพระ กุใหม่บางขุนพรหมนะฮะ ที่หยิบองค์นี้ ให้มาศึกษากันเนี่ยเพื่อเพื่อเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่านะฮะในเจดีย์บางขุนพรหมนั้นนะฮะมีพระสมเด็จ ที่ค่อนข้างจะ เยอะ และมีหลายแม่พิมพ์หลายแบบนะฮะ แม้กระทั่งพิมพ์จักรพรรดิแบบนี้ก็ยังมีบรรจุอยู่ในกลุ่มนะครับ ดูลักษณะพิมพ์ทรงนะฮะก็บ่งบอกว่าเป็นพระที่บรรจุอยู่ในกลุ่มบางขุนพรหมชัดเจนนะฮะสังเกตดูเส้นสายที่ ขยุกขยิกบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนะฮะแล้วก็มีคราบกรุนะมีความกร่อน นะอย่างเช่นวงแขนตรงนี้ ก็มีการกร่อนออกไปนะฮะ นะฮะ และตรงนี้ก็เป็นคราบกรุขึ้นมาค่อนข้างหนานะฮะเราดูอย่างนี้ ก็เหมือนจะเป็นดินนะฮะ เดี๋ยวต้องพิสูจน์ดูว่า จะเป็นอะไรกันแน่ด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะฮะ ที่สาเหตุที่เรียกว่าเป็นพระพิมพ์จักรพรรดิก็คือมีเอกลักษณ์ของเขาชัดเจนก็คือ พระเศียรจะโตนะฮะ พระเกศค่อนข้างจะหนานะเส้นสังกติเห็นชัดเจนนะฮะ ที่สำคัญที่สุดฐานล่างนี่จะบุ๋มยาวเลยนะค่อนข้างใหญ่และบุ๋มนะฮะฐานสิงห์ก็ค่อนข้างจะใหญ่กว่าพิมพ์ปกตินะครับ นะฮะ สายอนุรักษ์เขาเรียกว่าพิมพ์จักรพรรดินะฮะ ความจริงน่าจะเป็นพิมพ์สังกติใหญ่หรืออะไรมากกว่านะฮะ นะครับ ด้านหลังนะฮะมีรอยปั๊มตานะฮะ แล้วก็มีรอยปูนงอกขึ้นมาทับนะก็บอกบอกว่าหลังจากถูกปั๊มตาเมื่อปี สองพันห้าร้อย แล้วเนี่ย นะฮะก็ถูกเก็บไว้นะฮะแล้วมีปูนงอกขึ้นมาทับอีกทีนะครับ สีของปลาตาก็ออกเป็นสีแดงม่วงนะฮะ เส้นสายด้านหลังนี่ชัดเจนว่าเป็นเอกลักษณ์ของบางขุนพรหมก็คือไม่เรียบเลยนะฮะไม่ตรงนะฮะจะเบี้ยวนะมีแอนมีบิดนะฮะ นะครับ ถ้าเจออย่างนี้ก็สันนิษฐานไว้ว่าเป็นพระของบางขุนพรหมจริงๆ นะฮะเพราะลักษณะ ปฏิกิริยาของกายภาพแบบนี้นะฮะ มันเกี่ยวกับเรื่องของพระที่เจอความร้อนความเย็นเจอน้ำ นะฮะทำให้พระหดพระบิด นะฮะ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ขอบนะฮะก็มี ร่องรอยของดินของคราบกุเกาะเต็มไปหมดนะฮะ ข้างในนะฮะตามองค์พระนะฮะใต้ตักก็มีคราบกุติดนะฮะ ข้างพระเศียรข้างพระพักตร์นี่ก็คราบกุติดนะตามซอก รักแร้ก็มีคราบกุติดนะฮะ อีกด้านหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะมองเห็นเหมือนกันเลยนะฮะ คราวนี้เรามาดูด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะฮะ อันนี้ตรงพระพักตร์นะดูรูปแรกก็เห็นว่าพระมีความเก่า นะฮะสังเกตได้จากผิวนะฮะไม่เรียบเลยนะครับไม่เรียบเลยนะ คราวนี้มาดูไล่ขึ้นไปดูข้างบนก่อนนะฮะ ตามพื้นรอบๆนะฮะมีเป็นลักษณะของอะไรอ่ะ มีดินนะฮะมีกิ่งไม้ใบไม้นะฮะ นะครับ เกาะติดแน่นนะฮะ ซึ่ง เกิดจากตอนน้ำท่วมนะฮะ พวกเศษดินเศษกิ่งไม้ใบไม้อะไรพวกนี้นะฮะ ก็มาตามน้ำนะแล้วก็มาจับที่องค์พระนะฮะจากนั้นก็แห้งไปนะฮะน้ำก็แห้งไปปูนก็งอกขึ้นมาทับนะฮะ อันนี้ชัดเจนว่า เป็นพระที่อยู่ในกรุ นะครับ เดี๋ยวเราดูหน้าอกก่อนนะฮะ หน้าอกนะฮะ ผิวไม่เรียบเหมือนกันนะฮะ ช่วงหัวไหล่ฝั่งซ้ายขององค์พระตรงนี้นะฮะก็มีขี้โกขี้ดินเกาะเต็มไปหมดนะฮะ วงแขนนะฮะตรงนี้กล่อนนะฮะกล่อนนะฮะ พื้นผิวส่วนล่าง ที่กล่อนออกไปก็มี คราบกุติดเต็มนะฮะ ส่วนนี้ก็เป็นคราบกุนะตรงนี้เป็นหน้าตักนะหน้าแข้ง หน้าแข้งหัวเข่านะ ข้างล่างใต้หน้าตักก็เป็น คราบกุนะฮะ อ่าคราวนี้เรามาดูจาก การซูมนะฮะดูว่าที่เราเห็นว่าเป็นคราบกุเนี่ยมีลักษณะแบบไหน นะฮะ เนี่ยอันนี้เป็นใบหญ้าชัดเจนนะ ใบหญ้าชัดเจนนะมีเศษดำๆนะฮะ มีเศษดำๆเหมือนขี้ผง เหมือนอะไรที่มาตามน้ำนะฮะ ค่อนข้างจะชัดเจนนะฮะ ปากนี้ก็เหมือนกันนะฮะ นะฮะ เนี่ย เศษหญ้านะฮะเศษหญ้า นะ ตามซุ้มนะฮะตามเนื้อเนื้อจริงเขาเนี่ยนะฮะ ก็ไปอีกแบบนะฮะไปอีกแบบนะฮะ มีการกร่อนนะฮะมีการกร่อนมีปูนงอก นะฮะ ตรงนี้ยังมีเม็ดแดงให้เห็นนะฮะเม็ดแดงให้เห็น นะฮะแสดงว่าพระองค์นี้เป็นพระของวัดตะคัง นะแล้วมาถูกฝากไว้ในกลุ่มบางขุนพรหมนะ ซึ่งนานๆเราจะเจอมวลสาร ลักษณะแบบนี้ในพระในที่บรรจุอยู่ในบางขุนพรหมนะฮะ มีทั้งจุดดำจุดแดงนะฮะ ไล่ดูไปเรื่อยก่อนนะฮะ อันนี้คราบกรุนะฮะ อย่างนี้มนุษย์ทำไม่ได้นะฮะ ความก่อนความแหว่งอย่างนี้นะฮะนะฮะ มนุษย์ทำไม่ได้หมดสิทธิ์นะฮะ จริงพระบางขุนพรหมเนี่ยฮะเป็นพระที่ดูง่ายนะฮะ ถ้าคุณจำลักษณะการเปลี่ยนแปลงของการทางกายภาพ ให้ ให้ได้นะฮะ จะเป็นพระที่ดูง่ายนะปลอมยาก นะฮะปลอมยาก นี่เรามาดูตรงพื้นผิวบ้างนะ นะฮะ สังเกตนะจับเป็นก้อนหนาเลยนะฮะ นะฮะ มันเหมือนจะขี้ดินขี้ทราย ขี้ฝุ่นขี้ผง เศษขยะอะไรต่างๆผสมปนเปกันไปหมดนะฮะถ้าจับเป็นก้อนนะที่จับเป็นก้อนเพราะว่ามีปูนงอกขึ้นมานะฮะ ก็เลยเกาะแน่นนะฮะ อย่างนี้ล้างออกยากมากนะฮะ นะครับผมเคยล้างดูแล้วนะฮะ ใช้แปรงสีฟันนะล้าง สามสี่ครั้งนะฮะ สามสี่ครั้งหมายความว่าแต่ละครั้งนี้ แปรงถูเป็นร้อยนะฮะถูเป็นร้อยหนนะฮะ ก็ไม่ออกนะฮะอันนี้ล้างแบบไม่ไม่ใช้แบบ ไม่ใช้น้ำยานะล้างแบบเปิดก๊อกน้ำแล้วแปรงถูอย่างเดียวนะฮะ ก็สิบ สี่ห้าครั้งก็ยังไม่ออกนะฮะ ออกน้อยนะฮะ ถ้าเรามีพระบางขุนพรหมเยอะผ่านตาจริงๆเรารู้เลยพระองค์ไหนล้างไม่ล้างนะฮะ จะเห็นว่ามีลักษณะของพระล้างจะไม่เหมือนกับพระที่ไม่ได้ล้างนะฮะจะดูรู้นะฮะถึงแม้จะล้างมานานแล้วก็ดูรู้นะฮะ มาดู มาดูตรงหน้าอกบ้างนะฮะ ก็เป็นลักษณะเดียวกับเหมือนกับองค์อื่นๆที่อยู่ในกลุ่มบางขุนพรหมนะที่เป็นลักษณะแบบนี้นะ มีรอยยุบรอยย่นนะฮะมีปูนงอกนะฮะพื้นผิวจะไม่เรียบนะฮะ ถ้าผนังขององค์พระนะไม่มีคราบกรุขึ้นนะฮะก็จะเห็นเป็น ก็เรียกว่าอะไรเป็นผิวแบบ หนังกระเบนนะฮะ ที่เขาเรียกกันนะก็คือ เนื้อนะฮะเวลาดูไกลๆนะไม่ใช่ดูด้วยกล้องกำลังขยายสูงเนี่ย นะก็จะเห็นเป็นเม็ดไม่ยิบนะถ้าดูส่องใกล้ๆเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ เป็นลักษณะแบบนี้ก็คือ มียุบมีอะไรนะแต่ว่าขนาดเขาจะเล็กมากนะก็ทำให้เราเห็นว่าเหมือนเป็นผิวเหมือนเป็นหนังกระเบนนะฮะ ผิวผิว ผิวหนังกระเบนจะเป็นอย่างนี้นะฮะ มีเส้นใยอะไรหลงเหลืออยู่นะฮะ ธรรมชาตินะฮะ เห็นมวลสารนะปกติไม่ค่อยจะเห็นกันนะฮะ มันนี่เป็นดินสีเขียวนะฮะ ผมก็มีพระพิมพ์ของวัดระฆังที่บรรจุอยู่ในกลุ่มบางขุนพรหมเยอะอยู่พอสมควรนะ โดยเฉพาะพิมพ์ของหลวงศิษย์ และพิมพ์ทะลุซุ้มของหลวงวิจารณ์นะฮะก็มีนะฮะพิมพ์ปกโพ นะฮะ หลายหลากนะฮะ แต่ที่หายากสุดนะไม่ค่อยเจอก็คือพวกเจ็ดชั้น นะ คงไม่ค่อยจะเจอนะฮะ อันนี้เป็นเป็นเป็นมวลสารนะเป็นสีเทานะฮะ นะครับ พระลงรักปิดทองก็มีนะ เป็นพิมพ์ของหลวงศิษย์ คราวนี้มาดูข้างด้านหลังนะฮะด้านด้านหลัง เป็นดูมวลสารดู คราบกรุ ที่อยู่ด้านหลังนะฮะ มวลสารคงหาดูยากแต่คราบกรุที่เจอแน่ๆนะฮะอันนี้เป็นสีเงินวาวนะฮะองค์นี้ยังไม่ได้ลองเอาแม่เหล็กดูดนะฮะไม่ได้ลองนะ เจอสีเงินอีกแล้วนะฮะ ไม่แน่อาจจะแม่เหล็กดูดติดก็ได้นะแต่ไม่ได้ลองนะฮะ เป็นมวลสารนะฮะ หรือไม่ก็เป็นพวกไอ้ คราบกรุที่มาติดไว้ นี่ร่องรอยของปูนที่งอกนะขาวๆแบบนี้นะฮะ ที่เราเห็นว่ามีฝ้าขาวมาคุม หมึกที่ตาปั๊มนะฮะคือตรงนี้นี่เองนะฮะที่เราเห็นนะ เราไล่ลงไปข้างล่างนะเนี่ยที่ว่ามันมีฝ้าขาวมาคุมหมึกที่ปั๊มไว้นะฮะ สีเงินเงินนะฮะ เดี๋ยวมาหยดน้ำยานะฮะ ขนาดเราหยดออกไปข้างนอกเลยนะยังเกาะเป็นเม็ดนะเห็นไหมฮะ เกาะเป็นเม็ด โอเคครับ เช็ดเลย ถ้าไม่ใช่ทำด้วยเปลือกปูนเปลือกหอยก็น้ำยาก็หล่นไปแล้วนะฮะ สรุปพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหมนะฮะซึ่งชัดเจนในเอกลักษณ์นะฮะไม่ว่าเป็นเรื่องของคราบกรุ นะฮะเป็นเรื่องของพิมพ์ทรงที่บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวเส้นสายที่ขยุกขยิกนะฮะ เป็นเอกลักษณ์ของพระบางขุนพรหมนะฮะถ้าเจอแบบนี้นะฮะก็เก็บไปเลยนะฮะไม่ต้องไปสนใจ ใครจะตีเก๊หรือยังไงก็ไม่ต้องไปสนใจนะฮะ นะครับ โอเคครับสวัสดีครับสำหรับองค์นี้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ